ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่าง Kh-29 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นขั้นสูงที่กองทัพรัสเซียได้นำมาอัปเกรดในปี 2025 นี้สำหรับใครที่สนใจด้านเทคโนโลยีอาวุธหรือกำลังติดตามการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ ห้ามพลาดกับข้อมูลเชิงลึกในคลิปนี้เด็ดขาด Kh-29 เป็นขีปนาวุธที่พัฒนามาจากรุ่นก่อนหน้านี้ แต่มีการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีการนำวิถีแบบเลเซอร์และเรดาร์ที่แม่นยำกว่าเดิม พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติที่ช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนพื้นดินและทางทะเลอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับปี 2025 นี้จุดเด่นใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือเซ็นเซอร์นำวิถีแบบอินฟราเรดเชิงรุกที่สามารถตรวจจับความร้อนของเป้าหมายได้จากระยะไกลมากขึ้น พร้อมระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น ในด้านราคา Kh-29 ถือว่ามีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงเนื่องจากเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ก็คุ้มค่ากับประสิทธิภาพที่ได้รับสำหรับเครื่องยนต์ของ Kh-29 นั้นใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งซึ่งให้แรงขับที่ทรงพลัง สามารถพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงถึงแมค 1.2 พร้อมระยะยิงไกลสูงสุดถึง 30 กิโลเมตร ขีปนาวุธนี้ยังมีน้ำหนักหัวรบระเบิดที่มากกว่า 300 กิโลกรัม สามารถทำลายเป้าหมายที่มีเกราะป้องกันหนาแน่นได้อย่างง่ายดาย สำหรับด้านการประหยัดพลังงานหรือค่าการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจริงแล้วอาจไม่ใช่จุดเด่นของอาวุธประเภท